สวัสดีค่ะ พบกับเซเวียเหมือนเดิมนะคะ วันนี้เราจะมาดูกันว่าเราจะรีวิวรถรุ่นไหนให้คุณลูกค้าดูนะคะ นี่เลยค่ะ รถ Revo ตัวเริ่มต้นราคาประหยัดนะคะ ราคาอยู่ที่ 824,000 บาท เดี๋ยวเราเข้ามาดูท้ายคลิปกันนะคะว่า คุณลูกค้าใช้เงินกี่บาทกับรถคันนี้ในการออกรถ เบื้องต้นเรามาดูด้านหน้าก่อนเลยนะคะว่าอะไรที่ทำให้คุณลูกค้าตัดสินใจใช้เลือกรุ่นนี้นะคะ เริ่มมาจากด้านหน้าของตัวรถเลยนะคะ กระจังหน้าจะเปลี่ยนเป็นโครเมียมให้กับคุณลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นกันเมทัลลิกด้วยเครื่องยนต์ 4 สูบ 16 วาล์ว152 แรงม้า 150 แรงม้าทำให้คุณลูกค้าตัดสินใจในการเลือกใช้งานตัวนี้ เพราะอะไรคะ คุณลูกค้าจะไปใช้ในไร่อยู่ที่จังหวัดขอนแก่น ลูกค้าท่านนี้มาจากจังหวัดขอนแก่นเลยนะคะเรามาดูตรงนี้กันอีกนะคะ คุณลูกค้า ไฟหน้านะคะ ตัวนี้จะเปลี่ยนเป็นโปรเจคเตอร์ให้กับคุณลูกค้าแล้ว เป็นเหมือนกันกับตัวท็อปแล้วก็ตัวรองท็อปเลยค่ะ ไม่มีเพียงแค่ไฟตัดหมอกนะคะ อันนี้สามารถติดตั้งเพิ่มเติมได้ แต่คุณลูกค้าบอกว่าไม่ติดตั้งเพิ่มเติมเพราะเราไปใช้งานกลางวัน ไม่ค่อยได้ใช้งานกลางคืนเท่าไหร่ค่ะ มาดูด้านข้างของตัวรถนะคะ ถึงแม้ว่าราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 824,000 บาท แต่ตัวล้อเปลี่ยนใหม่ให้เป็นล้อแม็กแล้วนะคะ ขอบ 17 ยางเป็นยางโยโกฮาม่านะคะ รอบนี้จะเป็นยางโยโกฮาม่าตามมาด้วยนะคะ ในส่วนของตัวฝาครอบไฟเลี้ยวเป็นโครเมียมให้เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็จะมีในส่วนของตัวไฟเลี้ยวนะคะ ให้กับคุณลูกค้าเป็นสี charcoal ติดอยู่ตรงฝาครอบไฟเลี้ยว เพื่อดูสวยงามแล้วก็หรูหรามากยิ่งขึ้นเลยนะคะ เป็นไงล่ะคะ คุณลูกค้าตัดสินใจที่จะใช้เงินในงบประหยัด แล้วเลือกตัวเริ่มต้น แต่ก็ยังได้ความคุ้มค่าด้วยเครื่องยนต์ที่สมบุกสมบันคุณภาพดี แล้วก็อุปกรณ์ตกแต่งเกือบครบเหมือนกันนะคะ บันไดที่เหยียบขึ้นจะเป็นสีดำล้วน ตามมาด้วยกรอบรองมือจับนะคะ เป็นลายเคปราที่เวียแถมให้มือจับก็จะเป็นส่วนของโครเมียมนะคะ ในส่วนของคิ้วกันศาสตร์ของแท้โตโยต้าให้เหมือนเดิม ขยับมาด้านนี้เลยนะคะ คุณลูกค้า ถึงแม้ว่าจะเป็นตัวเริ่มต้นนะคะ ในส่วนของอุปกรณ์เพิ่มเติมในภายในของตัวรถเทียบเท่ากับตัวรองท็อปเลยค่ะ คือได้อะไรบ้างหนึ่งนะคะ ได้ในส่วนของ multifunction ที่พวงมาลัยซ้ายขวาเลยนะคะ ในส่วนของหน้าจอก็จะเป็น Apple CarPlay ให้เหมือนกันค่ะ มีปุ่ม Eco Mode Power Mode เพื่อช่วยเพิ่มในการเร่งแซง และก็ช่วยในการประหยัดน้ำมัน เครื่องยนต์ตัวนี้ประหยัดน้ำมันอยู่แล้ว ยังไงก็คุ้มค่าแน่นอนค่ะกับการเลือกชม เดี๋ยวเรามาดูท้ายรถกันเลยนะคะ ว่ามีอะไร เพราะว่าลูกค้ากำลังเดินทางมาถึงแล้วค่ะ สิ่งที่ไม่เคยลืมเลยนะคะ ก็คือช่วงล่างที่เปลี่ยนใหม่ ที่ทำให้ลูกค้าตัดสินใจได้อย่างเร็วเลยนะคะ ก็คือช่วงล่างเปลี่ยนเป็นแบบแหนบ soft type ก็คือ Super Flex Suspension นะคะ กระบะ liner จะเป็นของแท้ Toyota ให้กับคุณลูกค้านะคะ แล้วก็ไฟท้ายถึงแม้ว่าจะเป็นตัวเริ่มเทิมแต่ก็เป็น LED ให้กับคุณลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะคะ ในส่วนของมือจับจะเป็นโครเมียมให้เรียบร้อยแล้วเห็นไหมคะคุณลูกค้าคุ้มค่ามากเลยค่ะ ดูที่ตัวกันชนท้ายก็จะเป็นโครเมียมให้กับลูกค้า ไปกันเลยค่ะ ไปดูด้านหน้าค่ะว่าแคมเปญเด็ดๆแคมเปญโดนๆแคมเปญปังๆตัวนี้ คุณลูกค้าเลือกใช้แคมเปญไหน ไปกันเลยค่ะ เชิญค่ะ แคมเปญเด็ดแคมเปญปังมาไกลถึงขอนแก่น เพราะอะไร 1 นะคะ สมรรถภาพของเครื่องยนต์ของโตโยต้าที่ลูกค้าเลือก 2 ดอกเบี้ยถูก 3 ลูกค้าใช้เงินเพียง 70,000 บาทออกรถ และผ่อนเพียงเดือนละ 10,000 บาทเท่านั้นนะคะสำหรับรถคันนี้ ลูกค้าใช้เงิน 70,000 แล้วก็ออกรถแค่ 10,000 บาทเท่านั้น ใช้เงิน 10,000 บาทผ่อนในแต่ละเดือนเท่านั้นนะคะ นี่แหละค่ะที่ทำให้ลูกค้าตัดสินใจง่ายมากยิ่งขึ้นเลย เพราะว่าได้ในส่วนของดอกเบี้ยที่ถูกมากเลยนะคะ คุณลูกค้า ดอกเบี้ยที่ถูกมากเลยอยู่ที่ 1.39% เท่านั้นนะคะ ดอกเบี้ย 1.39% เป็นไงคะ ไม่คุ้มค่าตรงไหน เอาปากกามาวงกันเลยค่ะ อย่าลืมนะคะ ชอบเบียร์ช่วยกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ กดกระดิ่งเพื่อติดตามคลิปต่อๆไปนะคะ เดี๋ยวเรามาฟังสัมภาษณ์สดๆจากคุณอิทธิพลโหพลงามที่มาจากจังหวัดขอนแก่นกันเลยนะคะ ตอนนี้ลูกค้าเดินทางมาถึงแล้วค่ะ เดี๋ยวเจอกันนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะพี่อิทธิพลโหพลงามนะคะ
ครับผม
วันนี้เราเดินทางมาจากไหนคะ
เดินทางมาจากขอนแก่นครับผม
อ๋อโอเคค่ะ มารับรถกระบะรุ่นไหนคะ
รุ่น Entry ครับผม 4 ประตูครับ
รุ่น Entry Revo ค่ะ อันนี้คุณพี่ใช้เงินกับรถออกรถกี่บาทเหรอคะ
อ๋อเพียง70,000 บาทครับผม
70,000 บาทเนาะแล้วผ่อนเดือนประมาณหมื่นนิดๆใช่ไหมคะ
ครับ ครับแบบนี้ครับผม
ค่ะ แล้วอะไรที่ตัดสินใจเลือกใช้ Revo คะพี่
อ๋อดูของ Toyota ชอบ Toyota อยู่แล้วครับผม
อ๋อชอบโตโยต้าอันนี้เป็นคันแรกเลยหรือเปล่าคะ
ครับคันแรกของครอบครัวเลยครับ
อ๋อคันแรกของครอบครัวเลยอ๋อถ้าอย่างนั้นคันแรกของครอบครัวขอให้เฮงๆแล้วรถคันนี้ขนเงินขนทองเนาะ
ครับ ครับครับ
แล้วใครเป็นคนตัดสินใจเลือกสีนี้คะพี่
อ๋อตัวเป็นของเป็นตัวเองครับเลือกครับ
อ๋อเป็นของตัวเองเลือกเลยใช่ไหมถูกใจไหมคะพี่
ถูกใจครับผม
ถูกใจเนาะถ้างั้นก็สมมุติว่าถ้าคุณพี่อ่ะ
ครับ
มีญาติหรือพี่น้องแนะนำเนี่ยแนะนำมาหาน้องเซเวียหน่อยนะคะโอเคค่ะถ้ายังไงก็ขอบคุณมากเลยนะคะพี่ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะค่ะเดินทางกลับจังหวัดขอนแก่นแล้วนะคะขอบพระคุณมากๆเลยนะคะสำหรับการเลือกใช้บริการของเวียขอบคุณมากเลยค่ะขอให้เดินทางปลอดภัยนะคะคุณพี่อิทธิพลโหพลงามค่ะสำหรับรถคันแรกของครอบครัวนะคะ
ครับผม ครับ
ขอให้พี่มีชัยเฮงๆรวยๆค่ะ